หน่วยว่าเป็นโลมั้งครับแต่โลเกือบโลเลยครับมันหนัก ครับ โอ้ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องพุ่นล่ะ งามบ่คักบ่พี่น้องอยู่ใน
ดินผสมครับผม ดินผสมก็มีเนี่ย
ดินผสม
มะพร้าวสับ ขี้งัว แกบดำ
ใส่เศร้าขึ้นมาพี่น้องครับเบิ่งดูมีหยัง โอ้มันสิล้วนซุยได้เลยนะครับ
เนี่ยครับ ครับ
ดินผสม มี
มะพร้าวสับ
อันนี้ค่าหยังก็พี่
อันนี้ค้าขาวค้าไงบ้านเฮาครับ
ข่าใหญ่บ้านเฮา
ครับผม
โอ้ข่าขาวบ่แม่นข่าแดงใหญ่เด้เนาะ
บ่แม่นค้าแดงครับ
อันนั้นข่าเกษตรกับข่าขาวต่างหากเด้อครับ
ครับผม
อันนี้ข่าท่วมเพิ่นก็เอิ้นเนาะข่าใหญ่ตัวนี้ครับนี่ครับ
ครับผม
นี่ครับลงเลยโดนปานใดนี่ครับ
อันนี้ลงได้เดือนกว่าครับ เนี่ยแตก
เดือ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่วินัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีลูกละสวัสดีพี่น้องครับนะโอ้ย มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันแนวผมมักนะครับมักข่าเพราะว่าผมเป็นคนมีข่าครับ มาเบิ่งเอาอันนี้ ข่าแดงน้อยบ่ครับพี่
แม่นข่าแดงครับผม
ข่าแดงน้อยข่าตาแดงเฮานี่เนาะ
ครับผม
ข่ากินนอเฮาครับ
ครับผม
ข่ากินนอกินแหนง <laughs> อันนี้ซ้ำตะโดนไปพี่
เพิ่งช่ำลงได้ประมาณ4 มื้อครับ
เพิ่งซ้ำลงได้4 มื้อนี่
ครับผม
ก็เป็นนอไว้แต่คือมันนอนมาตะกอ
นอมาตะก่อครับ
โอ้นอนมาตะกอครับ
ครับผม
การซ้ำนี่เขาเฮ็ดจังไดนะมีหยังไงอยู่ใน
ดินผสมครับผม ดินผสมก็มีเนี่ย
ดินผสม
มะพร้าวสับ ขี้งัว แกบดำ
ใส่เศร้าขึ้นมาพี่น้องครับเบิ่งดูมีหยัง โอ้มันสิล้วนซุยได้เลยนะครับ
เนี่ยครับ ครับ
ดินผสม มี
มะพร้าวสับ
มะพร้าวนี่ครับ
มะพร้าวสับ
ข้าวสับนี่ครับ
นาดิน
โอ้นาดิน
ปุ๋ยคอกขี้งัวเฮานี่แหละ แล้วก็แกบดำ
แล้วก็ เอาลงเลยในกระถางเลยอันนี้กบเลย
แม่นครับ ครับผม
ครับ โดนปานใดครับจังเสียวลงอันนี้จัง
ผมก็ว่าเดือนประมาณเดือนหนึ่งลงได้เลย
กะว่ามัน หมดเดือนหนึงสิว่าเต็มกระถางมันบ่ครับ
เดือนหนึ่งก็เริ่มแท่งนอ
แท่งนอหรือครับ
รากเดินก็ลงเลย
ครับลากเดินเลยเด้
ครับผม
ครับผม โอ้ คือว่าลงนี่คือว่า ของแท้แน่นอนเลยว่าเถอะคันเขาลงนี่คือว่าแตกนอ
แม่น ครับผม
ก่อไงก่อใหญ่ก่องาม
ครับ
ครับคือว่าข่าแดงธรรมชาติแล้วมันเป็นข่าที่รักษาง่าย
รักษาง่ายครับแตกนอเบิดปี
รักษาง่ายแตกนอเมื่อปีปลูกง่าย
ครับผม
ก็เพียงแต่ว่าเฮาเพาะในนี่ก็หมายความว่าให้มันสมบูรณ์เต็มที่
ครับผม
แม่นบ่ครับ
ครับ
ให้มันสมบูรณ์เต็มที่คือว่าลงไปปุ๊บนี่ให้มันได้ผล 1,000% ว่าต่อไปพี่น้องบ่แม่น 100% ครับ
ครับผม ครับ
คือว่าข่านี่มันสิตายยากศัตรูก็หายาก
แม่นครับ แม่นครับ
ศัตรูก็มีแต่คนอย่างเดียวเลยไปสะมัน <laughs> เป็นหนอนเป็นหยังบ่มีเนาะครับเนาะข่าเนาะ
ครับผม
เพราะรักษาง่ายเพียงแต่ว่าให้ปุ๋ยให้น้ำให้หยังธรรมดา
ครับผม
ครับผม ซุ่มต้นใหญ่ๆล่ะมีบ่ อยู่สวนเฮาบ่มีบ่
นี่ครับ
มีบ่ครับอยู่นี่
บ่อยู่นี่มีครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับเด้อซุ่มที่เฮาลงแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
มีจักก่ออยู่หั่นมีหลายอยู่บ่
บ่หลายครับ
เจ้าเฮาได้เพาะจังซี่บ่
เพาะคือกัน
เพาะกัน ครับผม เอาสิภาพออกไปสวนข่าเด้อครับสวนข่าก็ว่ามันมีราคาเด้อครับมีหลายแนว อันนี้ข่าหยังก็พี่
อันนี้ข่าขาวข่าใหญ่บ้านเฮาครับ
ข่าใหญ่บ้านเฮา
ครับผม
โอ้ข่าขาวบ่แม่นข่าแดงใหญ่เด้เนาะ
บ่แม่นข่าแดงครับ
อันนั้นข่าเกษตรกับข่าขาวต่างหากเด้อครับ
ครับผม
อันนี้ข่าท่วมเพิ่นก็เอิ้นเนาะข่าใหญ่ตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับลงได้โดนปานใดนี่ครับ
อันนี้ลงได้เดือนกว่าครับ เนี่ยแตกแล้วครับแตก
เดือน
2-3 หน่อแล้ว
พูดแล้วครับ พูดแล้วครับอันนี้ก็หน่อไม้ได้ครับ
อันนี้ก็หน่อไม้ครับ
หน่อไม้สดสองอันนี้ก็หน่อไม้ครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับ ได้เดือนกว่า
ครับ เนี่ยกำลังแตกแล้ว
แต่ว่าข่านี่รู้สึกว่ามันสิปลูกยากกว่าข่าแดงมันบ่
แม่นมันบ่ค่อยแตกหน่อครับ
บ่ค่อยแตกหน่อเด้ครับ
ครับแต่บันหน่อใหญ่ครับ
หน่อใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นข่าแดงเขาลงจักเดือนหนึงนี่ห้วย
ไปหลายหน่อแล้ว
เต็มเลยเด้ครับนี่เต็มแล้วครับนี่
ครับ
เต็มคักแล้ว โอ้อันนี้ครับแต่ว่าอันนี้บ่ได้ลงกระถางบ่ครับ
ลงคือกันครับ
ลงคือกัน
ครับ
ลงอยู่ประมาณจักมื้อ
ผมว่าประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งกัน
เดือนลงเดือนหนึงแล้วก็มาลงนี่ครับ
ครับ ครับอีกเดือนหนึ่ง
อันนี้แสดงว่าเฮาก็บ่ค่อยรักษาปานใดบ่
แม่นครับบ่ค่อยรักษาเป็นพืชเสริมครับ
มันเฮ็ดหลายแนวเนาะ เป็นพืชเสริมซื่อๆบ่เน้นค่าอย่างเดียวก็ว่ากันเฮาอันนี้เฮาปลูกไว้เพื่อว่าได้กินได้หยังไป
บ่ได้เน้นข่าอย่างเดียวครับ แม่นครับไม่ได้กินได้หยัง
กับบางเที่ยบางที่ก็คือขยาย
ครับผมเอาไปขยายนำ
เพราะว่าที่เฮาก็หลายเนาะ
ครับผม
พอได้ปลูกอยู่ครับ ใช้ข่าแดงที่เฮาลงกระทะลงนั่นน่ะมีบ่
ข่าแดงผมบ่ได้ลง
โอ้ยเบิ่งตะไคร้ครับพี่น้องพุ่นล่ะ เบิ่งตะไคร้ อันนี้อินทผลัมซุมนี้มันจักเดือนแล้วนี่
อันนี้ซุ่มนี่ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ครับผม
กล้วยหอม อันนั้นพันธุ์หยัง
กล้วยหอมทองครับผม
หอมทองครับ
เป็นพืชเสริมครับ ปลูกเป็นพืชเสริม
เป็นพืชเสริม คือว่าเป็นพี่เลี้ยงพวกนี้เนาะอินทผลัมบ่ครับ
ครับ
เป็นพี่เลี้ยง
คือที่ช่วงแรกๆอินทผลัมบ่ออกเนี่ยเขาเอาพวกรายได้จากพวกนี้พวกข่าตะไคร้กล้วย
ครับ
ครับ
โอ้อินทผลัมมาท่านเอาพวกนี้เพราะมันเป็น ปลูกเสริมแล้วก็คือว่าให้มันเป็นพี่เลี้ยงว่าก็ว่าได้ครับเพราะว่าให้หมู่นี้เป็นอุดมสมบูรณ์เป็นนั่นโตพร้อม
พืชพวก
อันนี้มีสุญญาเลยครับคุณมักธิดา
ต้นกล้วยต้นฮงเขียว
มาเบิ่งบักฮุงพันธุ์นี่ครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ยบ่อึดแต่แนวเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้พันธุ์หยังพี่นี่
พันแล่นครับ เนี่ยเริ่มสุกแล้วครับ
คือเตี้ยแท้
บักฮุงผมบักฮุงเตี้ยครับ
ฮะ
มาทายข้างเตี้ย
คือพันธุ์เตี้ยแท้
บักฮุงเตี้ยของครับ
เอามาปลูกวิธีใดบัดนี้ ฮะ
มีเทคนิคครับมีเทคนิค
มีเทคนิคบ่ครับ
ครับผม
บ่แพงตัว
กะบ่แพงครับ
บอกพี่น้องเฮากันนะ เมื่อก่อนกินลงแรกๆบ่เฮาจัง
<laughs>
ก้นดินลงเล็กลงไปฝังไปเลยครับ <laughs> บ่แม่นเด้อครับ
ติดดินครับบ้านผมบักฮุ้งเตี้ยผมติดดิน
อันนี้บ่ได้เอาในมันบ่เอา
บ่ครับ
เฮาเพาะมาแล้ว อ๋อพูดแล้วครับหน่วยโอ้ยเป็นดกปานใดผมก็บ่ย้านเพราะมันบ่ควร แม่นบ่ครับ ครับอันนี้อินทผลัมอันนี้จักปีก่อนนี่
อันนี้ครบ2 ปีครับ
2 ปีเปิดเบิ่งหน่วยเดี๋ยวครับ ครับ เปิดเบิ่งหน่วยเดี๋ยวลูก นี่แหละครับอินทผลัม2 ปีครับพี่น้อง เบิ่งครับ ปกติธรรมดาแล้วครับว่าสมบูรณ์อีหลีสิบ่ออกแม่นบ่
แม่น
ครับอันนี้ดูแลดีครับพิเศษเป็นพิเศษ ครับ โอ้เบิ่งหน่วยครับอัน จับแซงกันมาลูก นั่นแหละครับ เป็นหน่วยงามดีครับพี่น้องอายุ2 ปีพุ่นละครับโอ้ย งามคักงามเนี่ยดีครับ พุ่นละครับ โอ้อายุ2 ปี ผมก็เคยเห็นแต่3 ปี4 ปีเป็นอันนี้2 ปีครับพี่น้อง ไปยัง ทางพุ่นห้อง พาไปนะย่านพี่หลอกหกหาย หกอินทผลัมบ่แม่นหกแนวอื่นเด้อครับหกแนวกินหกเงิน อันตะไคร้บ่เว้าน้ำเพิ่นเลยบ่เฮ้ยจังไดเพิ่นสิบ่ว่าเฮาทาใหญ่บ่
แล้วแต่ครับมีตะไคร้เป็นพืชเสริมครับ ตะไคร้เป็นพืชเสริม
โอ้พี่แหละครับต้นปีห้างคักบัดนี้ พูดละครับอันนี้ก็2 ปีอายุพร้อมกันลงพร้อมกันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับลงดินเมษาปี63
ครับ โอ้พูดละครับ พวนเบิ่งหน่วยพี่น้อง พูดละเบิ่งมากกะโลดพูดละโอ้ย ครับ โอ้หน่วยใหญ่หน่วยเนาะมันบ่ ธรรมดาครับพี่น้องพูดละ คุณ อีกโดนมันได้เก็บนี่ อายุ เขียนไว้
13 เดือน 2กับเดือน 7ครับ
โอ
13 กรกฎาคม้
กรกฎาคือว่าเต็มที่
ครับ
ครับเต็มที่
เก็บผลได้
ครับเดี๋ยวนี้เดือนพฤษภานะครับเนาะ
ครับผม
พฤษภามิถุนากรกฎาอีก2 เดือนก็ว่าได้เนาะครับ13 พอดี
ครับอีก 2 เดือนครับผม
ประมาณบ่เกิน2 เดือนครับเดือนกว่าๆ เกือบ2 เดือนครับ โอ้ย มาเบิ่งตะไคร้ครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ยผู้ใดสิมาเอาก็เอาเด้อกับพี่วินัยแล้วมาขายผู้ใดมาเอาไปแล้วเนี่ยมันหกแล้วว่ะ <laughs> หก ตะไคร้ครับพี่น้องพุ่นล่ะ อันนี้มันมีหลายสายพันธุ์อยู่บ่แม่นบ่ตะไคร้นี่ก็ได้
ตะไคร้ผมปลูกตะไคร้บ้านมันห้อยครับ
ตะไคร้บ้านเฮา
ครับ
แต่ว่ามันสมบูรณ์เนาะ
ครับสมบูรณ์
มันพ่อปุ๋ยครับพ่อปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเฮานี่แหละครับ
ครับผม
อยู่พุ่นก็บ่แม่นหยังเลยครับพุ่น ผักขาผมสิข้านย่างผมใหญ่แล้วหกหลายหกนั่งหกเงินครับพี่น้อง <laughs> ครับโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องพุ่นล่ะ อันนี้มักขี้ดาพันธุ์หยัง
ผมพาเบิ่งสีดาพันธุ์ใหม่ครับ
ครับปะ ปาดหน่วยนี่มันก็หน่วยใหญ่แต่พี่ แก้วเบิ่งดู พันหยังครับเนี่ย
อันนี้เป็นหงจวนซื้อก็เป็นฝรั่งไส้แดงครับ
โอ้พูดแล้วครับพูดแล้วครับพูดแล้วครับ
เป็นฝรั่งไส้แดง
มีในมีเมล็ดที่ตัวนี้
นี่ครับแต่ว่าเมล็ดหน่อย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ้งครับ
ครับครับเอา ครับเอา นั่นครับ หน่วยว่าเป็นโลมั้งครับแต่โลเกือบโลเลยครับมันหนัก ครับ โอ้ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องพุ่นล่ะ งามบ่คักบ่พี่น้อง คือแดงใจวายวันบ่แม่นบักสีดาแล้วเบิ่งทางในมันเนาะ
ครับ
ว่าเป็นแนวอื่นพุ่นล่ะครับบัดนี้ โอ้ย ชิมเบิ่งเด้อครับสิบ่ตายขึ้นเพิ่นบ่แซ่บหลาย <laughs>
เอาซิม
เอาชิมเบิ่ง
ซิม
จังสวยแท้ อันนี้แม่นหมดเลยบ่จ้ะ
อันนั้นเป็นกิ่งเสียบครับ
อันนี้ก็พอเฮา อันนี้ก็คือ เอาทาบกิ่งมันบ่คือจังได๋
เป็นต้นแมนต้นเสียบยอดมากครับ
โอ้เสียบยอดเนาะ
แล้วมาขยายโดยการตอนออกครับ อันใดผมมาทดสอบพันธุ์
ตอนออก
ถ้าพันธุ์ดีก็ยังขยายต่อ อยู่นี่มีประมาณ5-6 สายพันธุ์ครับ
ครับ แม่นบ่
แม่นครับ
เฉพาะในสวนเฮานี่
ครับเฉพาะอยู่นี่ประมาณ5-6 สายพันธุ์
เดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่ครับพี่น้องจังสิมาเริ่มต้นใหม่เด้อเบิ่งหมากสีดาเด้อเฮาอีกจักหน่อยนี่ครับอีกบ่นานบ่โดนครับสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ทุกอย่างอยู่ในสวนนี่เบิ่งจนวินครับพี่น้อง ถ้าอยู่เดือนหนึงก็สิบ่หมดดอกครับในสวนของพี่วินัย โพดแล้วครับกคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ให้ความรู้เนาะพี่เนาะถ้าผู้ใดสนใจคือ หมายเลขโทรก็อยู่ใต้คลิปนะครับพี่น้องผมสิเม้นไว้ผมสิ เม้นไว้ใต้คลิปเด้อขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ